เนื่องจากช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย นอกจากนี้ยังมีพายุดีเพรสชันเจอปากาตอนบนทำให้ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกจะมีฝนตกได้บางแห่ง ขณะเดียวกันพื้นที่ภาคอีสานเองก็ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากด้วย ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมด้วย ตรวจสอบสภาพอากาศในแต่ละภาคกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ภาคเหนือกันก่อนเลย ในวันพรุ่งนี้ภาคเหนือจะมีฝนตก60%ของพื้นที่ ฝนตกหนักที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบุรี ในส่วนของภาคอีสานจะมีฝนตกมากถึง80%ของพื้นที่ ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากที่หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี มุกดาหาร และอำนาจเจริญ ในส่วนของภาคกลางจะมีฝนตกหนัก40%ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกที่นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ในส่วนของภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึง60%ของพื้นที่ ต้องระวังฝนตกหนักที่ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ในส่วนของภาคใต้มีฝน30%ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี นราธิวาส พังงา และภูเก็ต ทะเลอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตั้งแต่พังงาขึ้นมาคลื่นสูง 2-3 เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ในระยะนี้นะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่